สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่มาร์ค ลอตเตอร์ ที่ปรึกษาทางการเมืองที่เคยทำงานทางการสื่อสารให้กับโดนัลด์ทรัมป์ระบุในรายการของ CNN ค่ะ ว่าคะแนนเสียงของพรรคเดโมแครตลดลงไปในการเลือกตั้งล่วงหน้า เมื่อเทียบกับการเลือกตั้งปี 2020 ซึ่งอาจจะเป็นลางที่ไม่ดีนักสำหรับกมลาแฮร์ริสในทางคณิตศาสตร์แล้วมันไม่ work พรรคเดโมแครตมีคะแนนลดลง 1.7 ล้านเสียงในการเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเมืองรัฐสมรภูมิหรือว่า Battleground State พวกเขามีคะแนนเสียงหายไป 1.4 ล้านเสียงในรัฐสมรภูมิในหมู่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เป็นผู้หญิงทำให้ทีมงาน CNN ถึงกับช็อกไปเลยทีเดียวค่ะหลังจากคำกล่าวของลอตเตอร์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในชนบทออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกินคาดมากกว่าเดิมถึง 300,000 คนลอตเตอร์กล่าวโดยตั้งข้อสังเกตว่าเดโมแครตต้องการชนะการแข่งขันตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วรีพับลิกันจะชนะพวกเขาในวันเลือกตั้ง รัฐสมรภูมิประกอบด้วยมิชิแกน วิสคอนซิน เพนซิลเวเนีย นอร์ทแคโรไลนา จอร์เจีย เนวาดา แอริโซนา ส่วนผู้ที่ชนะในรัฐสมรภูมิหรือว่า Swing State จะมีโอกาสสูงที่จะชนะเลือกตั้งประธานาธิบดี ซึ่งคะแนนของพรรคเดโมแครตบวกกันแล้วไม่ได้ในรัฐสมรภูมิเหล่านี้ตามการระบุของลอตเตอร์ค่ะ ขณะเดียวกันก็มีการระบุค่ะว่าชาวอเมริกันประมาณ43%รู้สึกไม่พอใจและ29%รู้สึกโกรธกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐตามรายงานของ Exit Poll ของ CNN ที่เผยแพร่ในวันเลือกตั้งประธานาธิบดีผลสำรวจพบว่ามีเพียง7%ของผู้ตอบแบบสอบถามที่รู้สึกกระตือรือร้นเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศและ19%พอใจกับสถานการณ์ดังกล่าว เมื่อถูกถามว่าพวกเขาเห็นชอบผลงานประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐหรือไม่58%ตอบว่าไม่และ41%บอกว่าพวกเขาชอบผลงานของไบเดนตามการสำรวจของ CNN ขณะที่กัมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีในปัจจุบันมีแคมเปญหาเสียงว่าจะดำเนินนโยบายสานต่อจากไบเดนขณะเดียวกัน CNN ก็เผยแพร่ Exit Poll ทำให้คริส วอลเลซซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการระบุว่ามันจะเป็นปาฏิหาริย์ถ้าแฮร์ริสสามารถชนะด้วยแรงปะทะลักษณะดังกล่าว ขณะที่ AP รายงานว่าทรัมป์ชนะในรัฐเคนตักกี้และอินเดียนาส่วนแฮร์ริสชนะในรัฐเวอร์มอนต์ค่ะ ไปต่อกันที่อิสราเอลกันบ้างค่ะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลไล่รัฐมนตรีกลาโหมโยอาฟกัลลันออกจากตำแหน่งโดยอ้างถึงช่องว่างที่แตกต่างอย่างมากระหว่างเขากับกัลลันในการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสและเฮสบอลเลาะห์ค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลแคสได้รับการเสนอชื่อให้ทำงานด้านกลาโหมแทนในขณะที่กิเดียนซาถูกทาบทามให้เข้ารับตำแหน่งต่างประเทศหากเขาลาออกตามรายงานของสื่ออิสราเอลค่ะมีความแตกต่างอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นระหว่างกันลันและเขาเกี่ยวกับการบริหารจัดการการรณรงค์สงครามโดยความขัดแย้งเหล่านี้มาพร้อมกับคำแถลงและการกระทำที่ขัดแย้งกับการตัดสินใจของรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีตามแถลงการของเนทันยาฮูค่ะตามที่เนทันยาฮูกล่าวไว้ช่วงสงครามต้องการความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ระหว่างหัวหน้ารัฐบาลและรัฐมนตรีกลาโหมและความไว้วางใจนั้นถูกกัดกร่อนระหว่างเขากับกันลันในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูระบุว่าเขาพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อลดช่องว่างเหล่านี้แต่มันกลับกว้างมากขึ้นปัญหาเหล่านี้เข้าถึงหูสาธารณชนในลักษณะที่ยอมรับไม่ได้และที่แย่กว่านั้นคือศัตรูของเรารู้เรื่องนี้ด้วยความยินดีและชิงความได้เปรียบค่ะ ด้านสำนักงานป้องกันขีปนาวุธกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยแผนการปรับลดแผนการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธและทางอากาศแบบบูรณาการบนเกาะกวมโดยจะติดตั้งเครื่องสกัดกั้นและเซ็นเซอร์เพียง 16 ฐานจากแผนเดิมที่กำหนดไว้ 35 แห่งซึ่งมีการรายงานค่ะว่า MDA ของกองทัพสหรัฐได้เผยแพร่ร่างรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับโครงการระบบป้องกันภัยทางอากาศ และขีปนาวุธแบบบูรณาการที่เพิ่มประสิทธิภาพหรือ EIAMD ซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญของกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกเพื่อรับมือภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากขีปนาวุธจีนรายงานข่าวกรองกลาโหมสหรัฐที่เผยแพร่เมื่อกลางเดือนตุลาคมระบุว่าจีนกำลังขยายกำลังขีปนาวุธพิสัยกลาง DF-26 ที่ปักกิ่งขนานนามว่าเป็นนักฆ่ากวมด้วยพิสัยการยิงไกล 2,500 ไมล์เกาะกวมซึ่งตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งจีน 1,800 ไมล์เป็นศูนย์กลางทางทหารสำคัญของสหรัฐที่ตั้งของเรือรบเรือดำน้ำเครื่องบินทิ้งระเบิดและคลังอาวุธสำหรับปฏิบัติภารกิจป้องกันไต้หวันหรือฟิลิปปินส์ในอนาคตซึ่งทั้งสองประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันจากจีนที่เพิ่มขึ้น ระบบป้องกันใหม่นี้จะให้การคุ้มครองแบบ 360 องศา จากการโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธ โดยจะเสริมกำลังเพิ่มเติมจากระบบที่มีอยู่เดิม คือระบบต่อต้านขีปนาวุธพิสัยสูงทาร์ตและระบบขีปนาวุธแพทริออตการอัปเกรดจะประกอบด้วยเครือข่ายใหม่ของระบบทั้งทาร์ตและแพทริออต PAC-3 ระบบสกัดกั้นขีปนาวุธ SM-6 และ SM-3 Block IIA ของกองทัพเรือ นอกจากนี้ก็พูดถึงเรดาร์และเซ็นเซอร์เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยเฟร็ดแฮร์โฆษก MDA เปิดเผยว่าแผนเดิมระบุพื้นที่ประมาณ 35 แห่งในเขตกระทรวงกลาโหมและ 1 แห่งนอกเขตรัฐบาลสำหรับติดตั้งองค์ประกอบของระบบก่อนปรับลดเหลือ 21 ฐานในเขตทหารและ 1 พื้นที่เอกชนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่นักวิเคราะห์โลหะมีค่าของ Bullion Star โรนันแมลลี่ค่ะที่ระบุว่าธนาคารกลาง 4 แห่งในยุโรปอ้างว่ามีทองคำรวมกว่า 270 ตัน หรือประมาณ 21,816 แท่งเก็บไว้ที่ธนาคารกลางแห่งแคนาดาในกรุงออตตาวาประกอบด้วยธนาคารกลางเนเธอร์แลนด์ 122.5 ตัน ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์ 104 ตัน ธนาคารกลางสวีเดน 33.2 ตัน ธนาคารกลางเบลเยียม 13 ตันโดยข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยในช่วงปี 2012 ถึง 2013 ท่ามกลางแรงกดดันจากวิกฤตการเงินโลกปี 2007 ถึง 2009 วิกฤตหนี้ยุโรปปี 2010 ถึง 2012 และการที่ธนาคารกลางเยอรมนีตัดสินใจขนทองคำกลับประเทศจากนิวยอร์กและปารีสอย่างไรก็ตามค่ะความไม่ชัดเจนเริ่มปรากฏเมื่อธนาคารกลางแห่งแคนาดาปิดปรับปรุงอาคารสำนักงานใหญ่บนถนนเวลลิงตันระหว่างปี 2013 ถึง 2017 โดยนิตยสารแม็กลีนรายงานว่าทองคำทั้งหมดถูกย้ายออกจากห้องนิรภัยใต้ดินก่อนการปรับปรุงแต่ไม่มีการเปิดเผยว่าถูกย้ายไปที่ใดแม้จะมีการคาดการณ์ว่าอาจถูกย้ายไปเก็บที่โรงกษาปณ์แคนาดาซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 2 กิโลเมตรค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ